โอเคครับผมสวัสดีครับผมพี่หมีวินเทจนะครับผมนะส่วนนี่ปูนะครับผมเราจะไป
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้จะไปไหนกันเพื่อน
ไปตลาดสังกะสีฮะ
อ่ามีเป้าหมายป่ะวันนี้
ไม่มีอ่ะรอดูข้างหน้าเลย
ไม่มี <laughs> แต่บรรยากาศโคตรร้อนเลยนะวันนี้
นะฮะ โหร้อนจัดเลยครับเนี่ยไม่ไหม้เลยไม่ไหวจริง
อุณหภูมิอุณหภูมิเท่าไหร่ที่ประเทศไทยนะกี่องศา
โอ้ยร้อยองศาเลยมั้งไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ยเดี๋ยว
กูมาทอดไข่สุกกับกลางกลางถนนเนี่ยไอ้เหี้ยคนร้อนเลย
เออจริงๆกูเห็นคลิปหนึ่งเว้ยที่เขาทำเอากระทะไปวางตากแดดไว้ใส่น้ำมันเอาไข่ลงไปลงเจียวสุกไอ้เหี้ยงง
จริง
จริงแม่ง
ร้อนมากอ่ะเดี๋ยวมาดูนะอ่ะกล้องอาจจะไม่ค่อยแบบอันนี้เท่าไหร่นะอาจจะแบบ สั่นๆนิดนึงเพราะว่าเราอยู่บนรถเนาะแล้วก็ยังไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรเท่าไหร่เนาะ
ใช่ตอนนี้เราก็กำลังเริ่มเดินทางไป เดี๋ยวเราไปถึงดูว่าเราได้งานประมาณไหน เราไปเจออะไรบ้าง เดี๋ยวเราดูว่าตลาดสีมีอะไรให้เราฟาร์มบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกัน
อ่ะได้ครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ
โอเค ครับตอนนี้ก็ถึงตลาดอ่าสังกะสีนะครับ
สังกะสีฮะใช่ฮะเรามาจากชลบุรีนะเราเดินทางจากบางแสนนะเดินไม่ได้ดิ
ไอ้เหี้ย <laughs> อยากหลอกเล่นมึงดู อันนี้บรรยากาศคร่าวๆเนี่ยเดี๋ยวเดินเข้าไปดู อันนี้เป็นตลาดแบบว่าแบบ feel แบงกับดินนะ
วินวินวินแบกกระดินแล้วก็เป็นแบบมีของเก่าเป็นของมีเหตุขายเยอะแล้วก็
อ่า
คือมีคนแนะนำมาแหละว่าให้มาช่วงนี้นะมันจะมีของเยอะอยู่นะครับคนจะไม่ค่อยมากันแล้วมันร้อน
อ่าใช่กี่โมงนะตอนนี้กี่โมง
บ่ายสามอ่ะ
บ่ายสามอุ้ย ไอ้เหี้ยโคตรไหม้
บอกคุณเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพาไอ้ปูไปเข้าน้ำหน่อยปูแบบไม่ไหวแล้ว
ได้บทเยี่ยมฮะโอเคฮะเดี๋ยวเจอกันครับผม
เอา โอเคครับผมเดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ครับผมจัดไป ไงเดินเสื้อได้ได้ได้มาเมื่อกี้ เสื้อได้มากิน
ได้เพียบเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ที่มึงกิน
ดูไงฝากเขาไว้อยู่ไง
อ๋อไม่ที่มึงกินอยู่อะไรเนี่ย
หม่ำนะ
มัม <laughs> อันนี้ก็พักกินข้าวก่อนนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวรอคนมันร้อนมากนะครับผมเนี่ยไม่ไหว จริงๆนะครับผมนะเดี๋ยวสักประมาณ เย็นๆนะเราค่อยออกแบบไล่ทีนึงครับผมนะ
อืมไม่ไหวไม่ไหว
นี่ก็พักกินข้าวก่อนนะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมนะแล้วเดี๋ยวไปต่อฮะ
สวัสดีครับ
เอาโอเคผมสวัสดีสวัสดีครับนี่ก็
สวัสดีครับ
เดินครบแล้วเนาะตั้งแต่
ไม่อ่ะบอกเลยร้อนดูหน้าดิขี้ไม่ไหวไม่หมดอ่ะ
อืม อันนี้อันนี้เรามาตั้งแต่กี่โมงวะเพื่อน
ถึงนี่บ่ายสามอ่ะ
บ่ายสามนี่กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
ประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะ
ทุ่มหนึ่งขู่แบบฟาร์มรัวๆนะแต่ว่า
แต่ร้อนมากครับแดดผมแนะนำว่าใครมาก็ใส่หมวกใส่แว่นซื้อ
<laughs> พัดลมกันที่ตกอ่ะไอ้ที่แขวนอืม
ใช่ซื้อร่มซื้ออะไรมาเรียบร้อยนะดูดิดูสภาพดิเนี่ยโห
ดูดิไม่อ่ะ <laughs> จริงครับ
ไม่ไหวอ่ะร้อนจริงๆร้อนมาก
แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆหลายๆคนที่ที่แบ่งของให้เราเนาะก็ถือว่าเยอะเนี่ยดูดิ
ใช่ใช่ ใช่อ่านดูงานข้างหลังกันนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแพนมาให้ดูนะพี่นะ
เยอะทั้งนั้นเลยเนี่ย
เนี่ยพี่ดูในกองนี่เห็นปะ
ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ทางนั้นเลยของเมืองนี่ทองทงนี่
เออเนี่ย
ได้ของกินด้วย
เออ
อ่านะครับผมนะ ก็ถือว่าวันนี้เป็นไงประสบความสำเร็จไหมก็ระดับหนึ่ง
โอเคโอเคนะได้เปิดประสบการณ์เนาะเราไม่เคยมาสายกรุงเทพไหมสายบางพีสายอะไรอย่างงี้เราอยู่แต่ที่บ้านเราที่บางแสนเนาะ
อ่าปกติเราเปิดแต่กระสอบเนอะเราไม่เคยแบบมาดูราคาดูแบบ
ใช่ ไม่เคยมาดูวันนี้ก็มาดูว่าราคาแถวนี้เป็นไงกันอะไรอย่างงี้ก็โอเคครับบางร้านก็
อ่า
นิดนิดนึงแต่บางร้านก็จับต้องได้ใช่ครับ
ใช่อ่ะครับผมก็ถือว่าพี่ๆหลายคนก็ใจดีนะเขา
ใจดีใจดีครับใจดี
ไม่ได้ใจร้ายไม่ได้บางทีหน้าดุแต่ว่าใจดีอ่ะ
ยังดีว่าเรายังมีแบบ
อ่า
connection ติดต่อมาก่อนแล้วนะว่าเราจะมาที่นี่นะไม่งั้นมาโดดๆตายเลยผมบอกให้นะเดินตาแตกอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ พี่ และอย่างพี่เขาใจดีก็ยังพาเดินเดินอ่า
ใจดีมีแบบรุ่นพี่พาเดินนะ
ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็ ก็คือของราคาว่าเป็นไง จับต้องได้ไหมคิดว่า
เออถ้าพ่อค้าเหรอ ก็ต้องสับราวเอาครับผมว่าสับราวส่วนงานหัวผมมองว่า
อืม อืม
ลองต่อราคาดู แต่ผมยังไม่ได้ไม่ไม่ได้ลองต่อนะ
อ่า
เพราะว่าเห็นราคาแล้วบางร้านก็แบบมันไม่ไหวจริงๆเราเราไม่ได้
อืม ใช่
ก็ไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างนี้
เอาที่เราไปไหว
ใช่ แต่แนะนำว่าให้ทุกคนลองมาเดินดูครับตลาดสังกะสีมีของดีจริง แล้วก็ร้านเยอะมาก
ของดี ถูกต้องครับ
ใครที่สายสับราวนี่เพลินนะ
มัน
แต่อย่างที่บอกนะครับ พกร่ม พกหมวก พกครีมกันแดดมาเรียบร้อยนะฮะไม่งั้นสภาพเหมือนลูกผมเนี่ยฮะ
<laughs> ดู หน้าไหม้หมดทุกคนนะครับ
ร้อนจริงๆครับ ไม่ไหวเลยอะ
ครับผม ก็ก็ถือว่าสนุกสนุกแต่ว่าวันนี้
สนุกสนุกสนุก
ผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายบรรยากาศให้ดูเนาะก็ไปคร่าวๆแล้วกันเพราะว่า
คือมันร้อนมันร้อนจริงๆครับแล้วก็เรายังแบบอุปกรณ์ไม่พร้อมขากล้องอะไรนี้ก็ยังไม่มีฮะไมค์ก็ยังไม่เรียบร้อย
อ่ามันร้อน อ่า ใช่ยัง ใช่ยังเขินๆอยู่ด้วยแหละเอาพูดตรงๆ
อ่าใช่
ยังอายอยู่ด้วยแล้วก็
แต่ผมบอกเลยว่าอารมณ์ตอนนั้นอ่ะผมไม่มีอารมณ์ไปสัมภาษณ์ใครแน่นอนครับ ดูหน้าผมดิเนี่ยแม่งร้อนจริงๆเออ
จริง แล้วเดินแบบเบียดกันนะเหมือนโดเรมอนเลยจริง
ร้อนมากอ่ะ
ๆ
แล้วคนอย่างเยอะเลยอะครับ
อืม ใช่
ใช่ฮะ
โหแม่งแบบ แต่ถ้าเกิดว่าให้ให้วัดกันก็ก็ถือว่าสนุกคนมาละกันสำหรับคนอ่าคนมา
คนมาคนมาครับผมผมแนะนำว่าที่นี่คือสวรรค์ของนักฟาร์มของนะ
อ่าจริง
คนที่ชอบสับราวนี่มัน
ใช่ครับผม
มันจริง
อ่า โอเคครับวันนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้เนาะ
ๆ ครับเท่านี้ดีกว่า
ก็ก็ สวัสดีทุกคนด้วยครับแล้วแล้วก็เราจะไปตลาดไหนก็ลองติดตามมาดู
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ครับ เราก็ทำคอนเทนต์เรื่อยๆนะ
อ่า
บางทีก็มีไร้สาระบ้างฮาๆบ้างนะครับ
ใช่ครับผมมีสาระบ้างไร้สาระบ้าง
ก็อย่าอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียส
อ่า
ดูเพื่อความบันเทิงนะครับใช่
ครับผม สวัสดีครับผมผมพี่หมีวินเทจครับอันนี้ปูครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ครับสวัสดีครับ
ยังชื่อช่องยังไม่ได้คิดเนาะ
ไม่ค่อยคิด เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
โอเคครับบ๊ายบายครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
แล้วเจอกัน โอเคครับผมตอนนี้เราก็ถึงบ้านกันแล้วนะเดี๋ยวผมจะไปดูว่าวันที่เราไปตลาดอ่าตลาดสังกะสีที่ไปวันนี้มาเราได้อะไรกันบ้างนะครับผมนะฮะมาดูตัวแรกเลยครับผมนะฮะผมบอกให้เดือดทุกตัวนะครับผมนะที่ไปฟาร์มของมาตั้งแต่บ่ายสามนะฮะ Slipknot นะครับผมนะฮะงานป้ายฮาเนตนะครับผมนะ Slipknot นี่ การ์ดบุ๊กฮะอ่าผ้าขาวลายด้านหลังป้ายฮาเนตหนึ่งเก้าเก้าสี่ครับอ่าส่วนมากผมจะชอบเก้าศูนย์นะ อ่าแล้วก็ Liquid Blue อ่างานวาดอย่างนี้โคตรสวยเลยปั๊มคอ Liquid Blue นะตัวนี้นะครับผมสวยดีเป็นเอ่อ Family Guy นะฮะนี่ สวยๆนะครับผมนะฮะเผื่อหลายคนชอบตัวไหนก็เล็งๆไว้แล้วมาเจอกันในไลฟ์นะครับผมนะฮะ อ่าการ์ดบุ๊กอีกแล้วนะครับผมนะฮะมีสีขาวแล้วก็มีสีดำนะผมนะฮะส่วนตัวชอบการ์ดบุ๊กเป็นส่วนตัวมันใส่สวยนะพี่แล้วที่สี fade เสมอตัวเนี่ยโคตรสวยนะครับผมนะป้ายฮาเนตหนึ่งเก้าเก้าสี่ฮะนี่ ได้มาเยอะซะด้วยการ์ดบุ๊กนะผมนะเจอตรงไหนเอาตรงนั้นนะครับผมนะส่วนตัวชอบอยู่แล้วนะครับผมนะฮะขายไม่ได้ใส่เองได้นะผมนะชอบเป็นการส่วนตัวนะฮะ บิลลี่เอลีฮะโอ้โหสวยอีกแล้วนะครับผม The Mountain น้องแมวฮะเป็นไงสวยปิ๊งนะครับผมนะฮะแล้วก็ Harley-Davidson เก้าสิบเนี่ยโอ้โหลายอาจจะน้อยหน่อยเก้าสิบจะลายน้อยๆหน่อยพี่นะแต่ยอมรับว่าสวยคอหนาสี fade เสมอตัวสวยนะครับผมนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น feel เหมือนใกล้ๆฮาร์เลย์แต่ไม่ใช่นะ Buick ป่ะหรือไม่รู้เหมือนกันแต่เป็นเครื่องสูบด้วยพี่นะสวยดีก็เลยจัดมานะฮะแล้วก็ ฮาร์เลย์ปีสองพันสิบเป็นเสื้อกล้ามครับผมลายเต็มๆอย่างนี้นะป้ายอยู่ครบคอหนาจัดนะครับผมจัดมาเหมือนกันนะครับผมนะฮะสวยๆลายหน้าหลังนะฮะโคตรสวยนะครับผมนะแล้วก็ Iron Maiden อยู่แล้วนะครับผมนะตรงสายนะผมนะโคตรสวยเลย ลายหน้าอย่างนี้ลายหลังฮะโอ้โหและที่ผมชอบคือมันไม่มีแบบกรอบเหมือนเป็นรูปรอยอย่างเงี้ยส่วนตัวชอบอยู่แล้วนะพี่นะโคตรสวยเลยนะครับผมนะป้ายฟุตนะครับผมนะฮะ อ่านี่ก็วงอะไรไม่รู้นะแต่เท่ดีก็เลยจัดมา <laughs> กวาดเรียบนะครับผมนะฮะ งานบาสก็มีนะครับผมนะนักบาสใครก็ไม่รู้นะครับผมนะก็สวยเหมือนกันนะฮะ แมททาลิก้าโอ้โหลงศพหน้าหลังฮะนี่เป็นไงเท่ป่ะโคตรสวยเลยป้ายเอ็มวีน้ำเงินนะเป็นไงแล้วก็กวาดมาฮาเล่ส่วนมากก็ได้ฮาเล่ส่วนใหญ่นะเออ ฮาเล่นะผมนะเจอผมนี่เตรียมฮาเล่ไว้เลยร้านไหนเจอละเจอผมนะเจอหน้าผมนี่เตรียมฮาเล่ไว้ช้อนผมเลยนะอ่านี่ ฮาเล่เก้าศูนย์นะครับผมนะเป็นเสื้อกล้ามนะฮะเป็นเสื้อกล้ามสวย เท่ดีนะฮะ หูย อันนี้อาจจะแบบนิดนึงอ่ะ <laughs> รูปนิ้วชี้ <laughs> รูปนิ้วชี้สวยดีสวยดีครับผมเท่เท่นะฮะเอาไว้ใส่เล่นสงกรานต์นะเฟี้ยวนะครับผมนะ นี่แล้วก็เคเดนนะครับผมนะโอ้โหลายได้เคเดนมาแล้วผมนะใหม่ปิ๊งฮะลายหน้าหลังครับผมนะโคตรสวยนะเคเดนนะฮะ มีคนมาถามผมพระแม่มีพี่มีแล้วนะครับผมโอพีเต็มหลังเลยนะฮะลายหลังนี้พี่ลายหน้าอย่างนี้ โอ้โห แจ่มจัดนะผมนะ ฮาเล่อีกแล้วนะครับผมฮาเล่ดิวิสันฮะ อ่าเป็นไงสวยปะ แล้วก็ได้เดอะบอลเทนนะ โอ้โหปกติเจอลายสัตว์นะเจอแมงกะพรุนว่ะนึกว่า ยู เอฟ โอ ตอนแรกแม่งแมงกะพรุนก็เท่ดีนะครับผมนะก็เลยจัดมานะครับผมนะฮะ นี่ลายมันๆอย่างนี้ก็มีนะครับผมนะลายเต็มๆสไตล์ผมเองนะครับผมนะผมซื้อในสิ่งที่ผมชอบนะผมบอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้ซื้อตามใครนะผมซื้อผมชอบไหนก็ซื้อนั้นนะฮะ Disturbed ครับโอ้โหลายหน้าหลังฮะอาจจะ fade เสมอตัวหน่อยตอนนี้นะป้ายฮาเนตนะผมนะส่วนตัวก็ชอบอยู่แล้วบางทีไม่ค่อยฟังเพลงหรอกแต่ว่าผมชอบเศษงาน art เขามันสวยนะฮะ The Walking Dead ฮะโอ้โห สวยนะครับผม Mortal Kombat ฮะใครเคยเจอมั้งฮะทั้งเป็นงานหนังแล้วเป็นงานเกมนะผมนะแล้วตอนนี้ก็ยังฮิตอยู่นะผมนะโคตรสวยเป็นงานเกมด้วยนะครับผมนะฮะเฟี้ยวจัดนะฮะ นี่ My Chemical Romance ฮะโอ้โหก็สวยเหมือนเดิมนะฮะชอบอยู่ดีนะฮะ ลายมันๆนะโอ้โหโคตรเท่นะผมนะลายใหญ่ๆนี้ผมชอบอยู่แล้วนะส่วนตัวชอบซื้อใส่ด้วยนะผมนะ แล้วก็มีนักบอลเก้าสิบป้ายสกรีนสตาร์นะครับผมนะโอ้โหงานดีผมบอกเลยว่าตัวนี้งานดีเลย ป้ายสกรีนตะกาเอ้ยสกรีนสตาร์ตะกานะ ป้ายสกรีนสตาร์โอ้เป็นตะกาอีกแล้วป้ายสกรีนสตาร์นะครับผมนะเก้าสิบจะเก็บเดียวบนล่างนะครับผมนะไปพันแล้วนะครับผมนะนี่งานเก่าๆนี้ผมชอบเก้าสิบอยู่แล้วนะผมนะฟาดก๊อฟฟาดก๊อฟเป็นป้ายอะไรดูดิป้ายเทพนะป้ายออนสปอร์ตนะโอ้โหของดีนะครับผมนะเก้าสิบถึงปอนต้นนะเก้าสิบถึงสองพันต้นนะผมนะตัวนี้เป็นตะเข็บเดี่ยวด้วยผมคิดว่าน่าจะเก้าสิบแหละน่าจะเก้าสิบนะฮะ งานผ้าบางมีนะผมนะเออจัดมาให้คนมาถามเยอะพี่นะก็เลยติดติดไปหน่อยนะอ่าอย่างนี้ น้องแมวเก้าสิบป้ายโอเนลต้าครับผมนะจัดมาให้นะเออลายสวยน่ารักน่ารักของเก้าสิบนะเป็นงานเก็บได้เลยนะครับผมนะสวยมากนะฮะ จัสตินบีเบอร์นะครับผมนะฮะโอ้โหลายหน้าหลังสองมาทัวร์สองพันสิบสองนะเออ สวยๆฮะใครชอบแบบจัสตินนะ เอฟ ซี เขาจัดได้นะครับผมนะฮะ วงทู สวยไม่มีตำหนิเลยนะครับผมนะโคตรสวยนะฮะวงทูนะฮะ นี่ฮะ เสื้อวงอันนี้ผมจำชื่อไม่ได้พี่แต่สวยผมจำชื่อวงไม่ได้พี่เขาบอกมารอบนึงแล้วผมลืม <laughs> เดี๋ยวต้องไปศึกษาอีกทีนึงครับผมนะสวยนะครับผมนะฮะ แล้วก็ อันนี้อะไรวะ จอห์นเลนนอนนะปีสองพันห้าครับโอ้โห ปลายเจ็ดศูนย์เจ็ดนะ ของดีนะจอห์นเลนนอนปีต่อปีสองพันห้านะโคตรสวยเลยนะครับผมนะแล้วก็ตบท้ายด้วยน่ารักน่ารักหน่อยนะผมนะ ดิสนีย์มิกกี้เมาส์ครับผมนะฮะอ่า ก็ได้มาประมาณนี้นะครับผมนะก็ที่ไปฟาร์มมาก็ถือว่าสนุกได้ทำคลิปด้วยได้ด้วยพาเพื่อนไปลำบากในชอบนะครับผมนะก็เดี๋ยววันนี้รอบนี้อาจจะแบบถ่ายไม่ค่อยได้เยอะเพราะว่าหนึ่งมันร้อนสองเราเป็นครั้งแรกของเราที่แบบว่าแบบตั้งใจแบบถ่ายเป็นจริงจังนะผมนะ เดี๋ยวขอเป็นคลิปหน้าหรือ อี พี ต่อไปเนี่ยเราจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับผมนะก็ให้ไปดูก่อนว่าเราได้ประมาณไหนนะเราไม่เจอกันในไลฟ์เหมือนเดิมนะครับผมนะแล้วก็ ถ้าเกิดมีการผิดพลาดการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะและอย่างตัวเพื่อนผมก็มันร้อนจริงนะผมต้องเข้าใจนะแล้วก็เดินเบียดกันเนี่ยเดินไปโดเรมอนเลยเบียดเงี้ยจริงจริงคนมันเยอะ แล้วแล้วมันมันแบบถ่ายค่อนข้างลำบากครับผมเนี่ยเดี๋ยวเป็นขอเป็นรอบหน้านะผมเดี๋ยวผมจะเอา มือตากล้องมือดีไปนะครับผมนะรอบนี้ไปกันสองคนมันไม่มีใครถ่ายกันนะครับผมนะมันร้อนจริงๆนะก็ไปฟาร์มแต่หาของกันเนาะ โอเคเดี๋ยวผมแก้ตัวเป็น อี พี หน้านะผมนะ อี พี นี้ก็ฝากไว้ก่อนผมสวัสดีครับฝากติดตามพี่หมีวินเทจด้วยนะครับผมบ๊ายบายฮะทุกคนแล้วเจอกันในไลฟ์นะครับผม